ก็อย่างที่บอกแหละเพราะว่า มันมันมันพูดยากมากเลยครับการที่จะมาอยู่แก๊งอ่ะเพราะว่ามัน มันไม่ได้ง่ายอ่ะ มันไม่ได้ง่ายเลยอ่ะ มันไม่ได้ง่ายอ่ะ นึกภาพออกไหม ไอ้ก๊อตเหรอ มันผมไม่ค่อยเห็นมันอะ และหลายคนตอนเนี้ยมันก็ไม่ค่อยมีไฟนะผมผมจะเริ่มคัดออกแล้ว เดี๋ยวผมจะดูอีกทีนึงว่าผมจะเริ่มคัดใครออก ผมอยากได้สมาชิกคนที่ใหม่ๆแบบ พร้อมมากกว่านี้ แต่แต่เข้าใจน้องมานะบางคนแบบเรา เราอยู่ ข้างบนไปแล้วอ่ะบางทีมันก็เบื่อ บางทีมันก็เบื่อ อยู่ข้างบนสูงสุดอะไรประมาณเนี้ย แต่เข้ามา เจ เค ได้อย่างหนึ่งครับจีบสาวง่าย ข้อดีนะผมว่ามีคนเข้าหาเยอะหมายถึงแบบ มึงเข้ามาตัวคนเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกมึงงอกมาแล้วอ่ะอันนี้กูพูดตรงๆเลยนะเว้ย แป๊บเดียวลูกมึงงอกเข้ามาแล้วผมไม่รู้ว่าสาเหตุทำไมแบบ มึงถึงรับเข้ามาเขามีอะไรเขาต้องการอะไรจากมึงนู่นนี่นั่นเฮ้ย อะถ้าเป็นผมเป็นผู้หญิงนะ พ่อกูอยู่ เจ เค อ่ะ เธอทำไมอ่ะ อะไรประมาณเนี้ย มันก็มันก็ดีนะอ่ะแต่เอาจริงๆอ่ะแต่แบบต้องต้องคิดเยอะๆเว้ย เพราะว่า เจ เค มันอย่างที่บอกผมมองว่า มัน มันมีชื่อเสียงอะไรด้วยครับ มันสามารถขู่คนได้อะ บามีบารมีบารมี อืมเพราะว่า เจ เค แบบเข้ามาแบบได้อะไรหลายๆอย่างเยอะครับแล้วสิ่งที่แบบผมต้องการคือผมต้องการคัดคนที่มันมีคุณภาพที่ที่จะเข้ามาอยู่กับพวกเราอะ พวกเราพวกเราอยู่กันเราไม่ได้อยู่แบบเฮ้ยมึงมีผลประโยชน์กับกูนะ มึง มึงแบบ เฮ้ยกูเข้ามาอ่ะผมเป็นถ้าสมมุติคนหนึ่งนะ กูเข้ามา กูอยากได้ยอดคนดูจาก เจ เค ถ้าผมเจอคนประเภทนี้ผมไม่เอาเลยนะ ผมคิดว่าผมคัดคนที่จะมาอยู่กับพวกเราอะ ได้ดีส่วนหนึ่งนะ คนที่จะหวังเข้ามาแบบหาประโยชน์อย่างเงี้ย ไม่ไม่ค่อยโอเคครับ ต่อให้มันเป็นในเกมอะแต่สุดท้ายแล้วแบบ แม่งอยู่ในเกมก็จริงเว้ยแต่แบบ แม่งโคตรสนิทอะนึกภาพไหม แม่งโคตรสนิทอะ อืม อย่างไอองไอออนเนี่ยโอ้โห ไอออนนี่ก็แบบเป็นคนที่ ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยนะ กูเอามันอย่างเดียวอะ เรียกอะไรเข้ามาเอ้าผมมองว่าอ้อนเป็นเด็กที่ดีมากๆด้วยผมมองว่าน้องน่ารักสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่ามึงจะหยอกล้อหรือว่าแกล้งอ้อนยังไงอันเนี้ยมึงก็เป็นความสนุกของมึงใช่ไหมล่ะมึงเหมือนแบบสนิทกับอ้อนแต่ผมมองในฐานะที่ผมเป็นพี่มันอะผมว่าผมว่าอ้อนอะน่ารักไม่ว่าจะเรียกกี่ครั้งอะอ้อนก็จะพร้อมจะเล่นด้วยเสมออะแม้กระทั่งที่ว่างไม่พออะไม่เป็นไรพี่อะไรประมาณเนี้ยนึกภาพปะ มันน่ารักไออ้อนอะมันน่ารัก อ้อนเนิร์ดเนี่ยอยู่ด้วยกันทั้งคืนเลยเว้ยอยู่ตลอด